สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ก๊อตเนาะอยู่กับพี่ก๊อตเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาในส่วนของวิชาอะไรครับ วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองโดยวันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง structure นะ หรือว่าโครงสร้างของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษก็คือเรื่องอะไรครับ grammar เนาะโอเค โดยที่ grammar นะกพอ่ะ หรือว่า grammar ของวิชาภาษาอังกฤษในหลายๆที่สนามสอบนะ จะมีหลายเรื่องมาก มีหลายเรื่องนะ โดยพี่จะให้น้องฝึกจากเป็นแนวข้อสอบจริงนะ เห็นไหม ทั้งข้อสอบกพ63 แล้วก็เป็นข้อสอบเก่าๆที่เคยออกมานะ แล้วก็เป็นแนวที่ใกล้เคียงน่าจะเป็นเรื่อง grammar ที่น่าจะออกนะ มันมีหลายเรื่องมากนะ มีเป็น 20 เรื่องบวกๆอ่ะ ซึ่งแต่ละเรื่องมันก็จะมีสูตรของมันเนาะ หรือว่ามีหลักการทำนั่นเอง โอเค แต่สมมุติถ้าเกิดน้องมาถึงยังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยนะ ก่อนที่น้องจะมาท่อง grammar นะ พี่อยากให้แนะนำให้น้องไปท่อง vocab ก่อน หรือว่าคำศัพท์นะ เพราะว่าใน vocab เนี่ย ถ้าเกิดเราท่องได้นะ มันจะไปช่วยในเรื่องของ reading ไปช่วยในเรื่องของconversation และไปช่วยในเรื่องของคำศัพท์ ก็คือ vocab เองด้วย และนอกจากนั้นแล้วมันอ่ะก็จะมีส่วนมาช่วยในเรื่องของ grammar ได้ด้วยนะ ก็เหมือนภาษาไทยอ่ะน้อง บางทีเราไม่ได้จะต้องเก่งไวยากรณ์ภาษาไทยมากมายอะไรใช่ไหม แต่เรารู้ศัพท์เกือบทุกคำในภาษาไทยนะทำให้เราก็ทำภาษาไทยได้นั่นเอง โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูข้อสอบกพนะว่าเขาออกแนวไหนยังไงบ้าง โอเค เริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ Thailand is the first country to จุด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  fish from Japan ในเรื่องของ grammar นะ ที่จริงจะแปลก็ได้หรือว่าไม่แปลมากก็ได้ แต่ว่าพี่อ่ะจะสอดแทรกทั้งคำศัพท์ แล้วก็ในส่วนของ grammar ให้น้องๆนะครับ Thailand ก็คือประเทศไทยใช่ไหม is the first first ก็คือ1นะหรือว่าเป็นที่แรกๆใช่ไหม Thailand เนี่ยเป็น country แปลว่าประเทศ Thailand เป็นประเทศแรกที่ทำไมครับ ปลาจากญี่ปุ่น เดี๋ยวพี่จะเขียนให้แล้วกัน Thailand เป็นประเทศแรกที่อะไรปลาจากญี่ปุ่นมาดูนะครับ choice เราเห็นไหม มันจะเป็น import imports import เติม ed แล้วก็ importing นะ จะสังเกตว่ามันจะเป็น verb หมดเลย เห็นไหม แสดงว่าข้อนี้และก็มันเป็นคำว่า import หมดเลยนะ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ import ก็คือส่งออกใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่สิ import แปลว่านำเข้า นำเข้า พี่ดูผิดนะ นำเข้าก็คือ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าปลาจากญี่ปุ่นเนี่ยมากเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่นำเข้าปลาจากประเทศญี่ปุ่น ถูกไหมนี่ครับ ประเทศไทย Thailand is the first country ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศนะที่นำเข้าปลามาจากประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นประเทศหนึ่งที่นำเข้าปลามาจากประเทศญี่ปุ่น โอเค ก็จะ choice นะครับ จะมีคำว่า import หมดเลยเนาะ ซึ่งแปลว่านำเข้า ทีนี้เขาแสดงว่าข้อนี้เขาเช็ค grammar ของเราแล้ว ข้อนี้มีจุดสังเกตตรงไหนครับ เดี๋ยวพี่หาปากกาสีก่อนนะ มีจุดสังเกตตรงนี้ครับ มี to นะ to เนี่ย มันจะต้องตามด้วยอะไรครับ มันจะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 1 แล้วก็เป็นช่องที่ 1 เพียวๆนะครับ เป็นช่องที่ 1 ไม่ผัน ไม่ผัน เสมอด้วยนะ นี่ก็เป็นสูตรที่ 1 แล้วนะ ถ้าเกิดเราเจอ to นี่เห็นไหม to เนี่ย มันจะต้องตามด้วย verb ช่อง 1 ไม่ผันเสมอ เรามาดูนะคำว่าผันหรือไม่ผันมันหน้าตาเป็นยังไง อย่างข้อนี้ตอบข้อไหนครับพี่เฉลยให้เลยนะ ก็คือข้อ 1 เห็นไหมว่าคำเริ่มแรกมันคือคำว่า import เหมือนกันหมดเลยนะ ข้อที่ 2 เนี่ย choice 2 มี s choice 3 มี ed choice ที่ 4 มี ing โดยที่สูตรของเราก็คือถ้าเกิดว่ามี to อ่ะ มันจะตามด้วย verb ช่อง 1 ไม่ผันเสมอโอเคนะครับอ๋อเดี๋ยวพี่แถมให้แล้วกัน ว่า เมื่อไหร่ตรงนี้จะต้องเติม verb นะ ตำแหน่งของ verb หรือว่ากริยานะในภาษาอังกฤษเรียกว่ากริยาหรือเรียกว่า verb นะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมี pronoun พี่ขอเขียนเป็นตัวย่อนะ pronoun เนาะเป็น pr นะเขียนเต็มก็ได้ครับ pronoun pronoun หรือว่า noun pronoun noun นะ จะตามด้วย verb ช่องหนึ่งไม่ใช่ verb ช่องหนึ่งจะตามด้วย verb แต่ว่า to เนี่ย to นะจะตามด้วยอะไรครับ จะตามด้วย verb ช่องหนึ่งตามด้วย verb ช่องหนึ่งแบบไม่ผัน to verb บวก pronoun noun ขอเขียนตัวย่อนะ แล้วก็จะมี modal verb บวกด้วย verb ช่องหนึ่งไม่ผันเหมือนกันเดี๋ยวพี่ขอตีกรอบเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะค่อยสอดแทรกสูตรไปแล้วค่อยสอนให้น้องรู้จัก grammar ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะ ถึงจะมีสูตรอะไรเยอะแยะนะ น้องอย่าลืมว่า grammar เนี่ยมันออกแค่ 5 ข้อเท่านั้นนะ อ่ะน้องอาจจะเลือกท่องสูตรที่แบบว่า เอ้ยสูตรนี้หนูชอบหรือถนัด หรือเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำให้นะว่าควรจะท่องสูตรไหนบ้าง นี่ครับ เราจะรู้ได้ไงนะ สมมุติว่าอย่างข้อนี้มันเป็น verb หมดเนาะ สมมุติว่ามันเป็น verb เป็น noun เป็นอะไรเงี้ย เราจะรู้ว่าให้เติมอะไรนะ นี่อย่างตรงนี้เราเจอ to ใช่ไหม เห็นไหม to จะตามด้วยอะไรครับ to เนี่ยจะตามด้วย verb ช่องที่ 1 ไม่ผัน ตรงนี้เรารู้แล้วนะ พอมี to อ่ะ เรารู้ว่า เฮ้ย ตรงนี้นะ น่าจะตามด้วย verb ช่องที่ 1 เนาะ เห็นไหมครับ to verb บวก pronoun noun เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น verb นะ เป็น verb ช่อง 1 ไม่ผันใช่ไหมพอมี to เรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็น verb ช่อง 1 ที่ไม่ผันนะ เห็นไหม ข้างหน้านี้มันเป็นอะไรครับ เป็น to เป็น to ด้วย ข้างหลังนี้ล่ะ fish fish แปลว่าปลาใช่ไหมเป็น noun เห็นไหม เป็นทั้ง to เป็นทั้ง noun อันนี้หมายถึงให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่เป็น pronoun ก็เป็น noun ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่เป็น pronoun หรือ noun ก็ได้ ตอนแรกเราไม่รู้นะว่าเป็น verb ช่องหนึ่ง เราเห็นแค่ to กับข้างหลังเป็น noun เฮ้ย เราต้องรู้แล้วตรงนี้มันต้องเป็น verb ช่องหนึ่ง แล้วไม่ผันด้วย พอรู้อย่างนี้นะ เราก็ไปดูเลยข้อไหน ตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ที่จริงถ้าเกิดว่าแม่น grammar นะ แทบจะไม่ต้องแปลเลยครับ ไปต่อที่ข้อ 2 นะพี่พับกระดาษก่อน โอเค เห็นชัดเจนเนาะ ข้อที่ 2 อ่านโจทย์ก่อนครับ Sadness is one of จุดจุดจุด common and natural human emotions เดี๋ยวเรามาแปลกันเนาะ sadness คืออะไรครับ คือความเศร้าถูกไหม เดี๋ยวพี่จะสอดแทรก vocab ให้ด้วยเลยเนาะ is เป็นหนึ่งในอะไรครับ common ก็คือโดยทั่วไปแล้วก็ธรรมชาติของใคร ของ emotion แปลว่าอารมณ์ใช่ไหม อารมณ์ของ human ก็คือมนุษย์เนาะ พี่ขอไม่เขียนนะเขียนก็ได้ ทีนี้ one of อะไรนะ เรามาดู choice กันก่อน choice มีคำว่า most the most more แล้วก็ much นะ ข้อนี้เป็นอะไรครับ เขาวัดเรื่องอะไร ข้อนี้เขาวัดเรื่องขั้นใช่ไหม น่าจะเป็นเรื่องขั้นกว่าหรือขั้นสุดเนาะ ทีนี้ one of เนี่ย มันจะตามด้วยอะไรครับ มันมีร่องรอยอย่างข้อนี้ก็คือคำว่า one of one of เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะตามด้วย the most เป็นขั้นสุดเนาะ most เฉยๆไม่ได้นะ มันต้องเป็น the most more เนี่ย ถ้าเกิดว่ามี more นะ มันจะต้องเป็น more จุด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  than แบบนี้จะเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่านะ Much นี่ก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันมีร่องรอย one of เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะว่าอันไหนเป็นยังไงบ้างนะ ที่จะเกิดเราจะรู้ว่าต้องใส่ the most มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีร่องรอยก็คือข้อที่1นะ ที่มักจะเจอ มันจะมีคำว่า the most เลย the most มันจะอยู่ติดกัน ยกตัวอย่างนะครับ เป็นอะไรดี He is the most intelligent person in the world ก็ได้ แปลว่าอะไรครับ เห็นไหม มี the most มันจะอยู่ติดกันนะ จะเป็นคำที่ต้องอยู่ติดกัน เขาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะ intelligent person ก็คือเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก The most เนี่ยมันจะเป็นขั้นสุดนะ เขาเรียกว่าที่สุด สมมุติมันมาอยู่หน้า intelligent เนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยฉลาดที่สุดนะ เป็นคนที่ฉลาดที่สุด ส่วน more เนี่ยมันจะเป็นกว่า สมมุติว่าเติม more than นะ ก็ต้องเป็น he is more intelligent than ใครนะ than จุดๆๆ ก็คือเขาว่าฉลาดกว่าหล่อนอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น the most จะเป็นขั้นสุด หมายความว่าเขาเนี่ยฉลาดที่สุดในโลก นี่เขามี in the world โอเค มาร่องรอยที่2ครับ ร่องรอยที่2นะ จะเจอคำว่า one of นะ one of ถ้าเกิดเจอ one of เนี่ย เราต้องรู้เลยว่าต่อไปอ่ะ มันจะตามด้วย the most เลย ยกตัวอย่างไหม ยกตัวอย่างก็ได้ครับ เช่น ลิซ่านะ is one of the most อะไรดีครับ เอาเป็น the most beautiful ก็ได้ beautiful woman actor ก็ได้ in the world ก็ได้ สมมุตินะ ลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่ one of เป็นหนึ่งในคนที่อะไรครับ the most เห็นไหม one of the most เป็นคนที่สวยที่สุดในโลก อย่างนั้นก็ได้นะ โอเค เราก็ดูเนาะอย่างข้อนี้เจอ one of เห็นไหม one of the most หรือถ้าเกิดว่าเป็นมีคำว่า the อยู่นะ sadness is the มีอย่างเงี้ย the เราก็ต้องตอบข้อไหน ตอบ most ข้อ 1 ถูกไหมโอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอไปต่อนะข้อ 2 เอ้ย ไปต่อข้อ 3 สิ มาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะ ก็ยังเป็นข้อสอบกพ63 เหมือนเดิมเนาะ The company จุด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  the letter last week ข้อนี้เป็นการวัดเรื่อง tense นะ แต่ว่าไปให้ฟังก่อนดีกว่า company แปลว่าบริษัทใช่ไหมครับ บริษัทเนี่ยทำไมครับ letter ก็คือจดหมาย last week ก็คือสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่แล้วเนาะใช่ไหม last สัปดาห์ที่แล้ว มาข้อนี้เป็นการวัดอะไรครับ grammar เนาะข้อนี้เป็น past per เอ้ย เป็น past con นะครับ เอ้ย ขอโทษ ลิ้นพันครับ เป็น past simple นะครับ key ก็คือตรงนี้ครับคำว่า last week เดี๋ยวพี่จะให้ key ไปก่อนนะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิ มันเป็น past simple ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อนเป็น past เป็นเรื่อง tense นะครับ simple tense นะ เป็น past simple คือเป็นเหตุการณ์ที่อะไรครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต เกิดขึ้นแล้วในอดีต แล้วมันจบลงไปแล้วนะ เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั่นเอง หลักการของ past simple นะครับ ก็จะเป็นยังไงครับ เป็นใช้เป็น verb ช่อง2นะเราจะใช้เป็น verb ช่อง2 เป็นประธานสมมุติเป็น subject ก็ได้ บวก verb ช่อง2 อย่างนี้นะ จะเป็นอย่างนี้นะ ตัวที่อันนี้นะเราก็รู้ไว้เนาะว่ามันต้องเป็น verb ช่อง2 แต่ key จริงๆนะ จะทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเป็น past simple tense ล่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ เคยเกิดขึ้นแล้วและจบลงไปแล้วนะ เห็นไหมสัปดาห์ที่แล้ว key นะ อันนี้คือ key หนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ว่า key มีอะไรบ้าง key จะมีคำว่าคำเด็ดๆเลยนะที่กพชอบออก ก็จะมีคำว่า last last เนี่ยบวกด้วย อาจจะเป็น last week ก็ได้ อย่างเช่นข้อนี้นะ หรืออาจจะเป็น last month หรืออาจจะเป็น last year ก็ได้ นี่เป็นคำที่เติมเนาะ เลือกมาจะเป็นอันไหน แปลว่าอะไรครับ last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้ว last month ก็เดือนที่แล้ว last year ก็ปีที่แล้วเนาะ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ 3 day ago นะ จะเป็นคำว่า ago นี่ ago ก็คือ 3 ข้อนี้ 3 day ago แปลว่า 3 วันที่แล้ว สมมุติว่า 5 day ago ก็คือ 5 วันที่แล้วอย่างนี้เนาะ ก็ได้ อันนี้ก็คือสูตรของข้อนี้เองนั่นเอง นี่เป็นสูตรอีกข้อหนึ่งนะ วิธีทำนะจริงๆก็มันอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ key ตรงนี้เลย เรามาดู เฮ้ย เจอ key ปุ๊บ เจอ last week เห็นไหม key มีคำว่า last มี week เรารู้เลยเป็นอะไรครับ เป็น past simple past simple ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเป็นยังไงครับ ก็จะเป็นประธานบวกด้วย verb ช่อง 2 the company เนี่ย บริษัทเป็นประธานใช่ไหมเป็น subject นะตรงนี้ก็ต้องเป็น verb ช่อง 2 แล้วเรามาดูนะครับ send sent ก็เป็นข้อไหนครับ ตอบข้อไหน send send will send has sent ที่จริงมันเป็นคำเดียวกันเลยเนาะ แปลว่าส่งนะ ก็ต้องตอบข้อ 1 ถูกไหม เพราะว่ามันเป็น verb ช่อง 2 มันมาจากนี่ไงครับ send เป็น verb ช่อง 1 แปลว่าส่ง send sent sent ใช่ไหม นี่ verb ช่อง 1 verb ช่อง 2 นี่ verb ช่อง 3เราต้องตอบ verb ช่อง 2 ก็คือ ข้อนี้ใช่ไหม ข้อ 1 แปลว่าส่ง โอเค ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปช้าๆนะโอเคครับ จะมาตอบเติม s ได้ไหมครับ ช่อง 1 เติม s ไม่ได้ จะมา will send ก็ไม่ได้ has sent ก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็น past simple นั่นเอง เราไปต่อกันดีกว่าที่ข้อ 4 ข้อที่ 4 นะครับ That man จุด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  you were talking to is my uncle อ๋อ ข้อนี้มี who whom where whose ข้อนี้คุ้นๆนะ That man ก็คืออะไรครับ ผู้ชายคนนั้นน่ะ จุดจุดจุดคุณที่คุณกำลังคุยอยู่อะ is my uncle ก็คือเป็นลุงของฉันเองuncle แปลว่าลุงใช่ปะ my uncle ก็คือ ลุงของใครครับ ลุงของฉัน talking ก็คือกำลังคุยนะกำลังพูดใช่ไหมมี ing เนี่ยกำลังพูดใช่ปะคนที่ผู้ชายคนนั้นน่ะ จุดจุดจุดคุณกำลังพูดอยู่อะเป็นลุงของฉันอ่ะแต่จริงๆมันไม่ต้องแปลก็ได้เนาะอ่ะเรามาดูไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะ เราจะเติมข้อไหนนะ ถ้าเกิด who ก็คือแปลว่าผู้ใช่ไหมที่จริงมันคล้ายๆกันนะ whom เนี่ยก็จะเป็นผู้ซึ่งประมาณนี้นะ ให้มันดูดีหน่อย where ก็คือที่ซึ่งใช่ไหมสมมติข้อนี้ที่หรือที่ซึ่ง whose ก็คือของผู้ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ adjective clause เนาะ โดยเดี๋ยวพี่มีสูตรให้นะ พี่ไม่อยากให้น้องแบบ เฮ้ย อ่านมาแปลนะ พี่อยากให้น้องแบบ เอ้ย ได้สูตรลัดว่ะ เจอสูตรนี้เอาไปทำได้เลยนะ พี่จะบอกสูตรให้นะครับ สูตรเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเจอ who อ่ะ น้องดูสูตรก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังทีหลัง who อ่ะ มันจะตามด้วย verb ถ้าเกิด whom มันจะตามด้วย subject ก่อน แล้วค่อยตามด้วย verb ถ้าเกิดเจอ whose มันจะตามด้วย noun ครับ แล้วค่อยตามด้วย verb ซึ่งไอ้พวกเนี้ย มันจะใช้กับคนนะ คือคนอ่ะ มันจะต่อหลังคนนะ ใช้กับคนที่เป็นคนหรือมนุษย์นั่นเอง อย่างมาดูข้อนี้นะครับ that man that man ก็คือเป็นคนใช่ไหม อันนี้เป็นคนนะใช่ไหม ผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นน่ะ that man you นี่คือใครครับ you มันเป็นอะไรครับ you มันเป็น subject ถูกไหม มันไม่ใช่ verb เนาะ เห็นไหม You were talking เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีนะ that man นะ นี่เป็นประโยคขยายใช่ไหม นี่มันเป็น ตรงนี้เป็นส่วนขยายของ that man เนาะ You were talking ก็คืออะไรครับ you นี่คือ subject ก็คือประธาน were นี่ก็คือ verb ของข้างในนะ were talking นี่คือ verb ของในใช่ไหม to นี่มันอยู่ในตำแหน่งประธานเนาะ มันต่อด้วย subject ดังนั้น แล้วก็ verb ดังนั้นตอบข้อไหนครับ ก็ตอบ whom ใช่ไหม โดยที่ whom แล้วจริงๆแล้วอะ whom อะ whom เนี่ยมันจะแทนที่ แทนคนที่ตำแหน่งของกรรม หรือว่า object นั่นเอง That man ก็คือผู้ชายคนนั้นนะ whom คนที่ หรือว่าผู้ซึ่งนะ that man คนผู้ชายคนนั้นนะ ผู้ซึ่งคุณกำลังพูดถึงอยู่ you were talking to มันเหมือนเขียนสลับเนาะจริงเป็น you were talking to whom is my uncle ใช่ไหม มันจะมาใช้ who ไม่ได้นะ เพราะ who ต้องตามด้วย verb มันตามด้วย verb ไหม ก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่ามันตามด้วยประธานก็คือ subject แล้วก็ verb ถูกไหมจะเป็น whose ก็ไม่ได้เนาะ มันไม่ใช่ noun แล้วก็ verb whose มันเหมือนกับว่า แปลว่าของผู้ซึ่งเนาะ มันไม่ใช่เนาะ ยกตัวอย่าง whose ให้ฟังนะ อย่างเช่น whose car ก็ได้ whose car อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคครับ ก็โอเคเนาะ ดังนั้นเราตอบข้อ 2 นั่นเอง